ท่ามกลางสถานการณ์ที่สยามไร้ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงประทับอยู่ อีกทั้งการก่อกบฏจากฝ่ายผู้จงรักภักดีที่ถูกยับยั้งได้สำเร็จ ในขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองกำลังร้อนแรงถึงขีดสุด สภาในรัฐบาลพระยาพหลก็ออกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2479 ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล โดยพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา ผู้เป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ โดยอ้างว่า สมควรจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น การออกกฎหมายดังกล่าวได้แยกทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ทั้งหมด ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชออกเป็น3ส่วน คือ ทรัพย์สินส่วนพระองค์ อันหมายถึงทรัพย์ส่วนบุคคลที่ติดตัวมาแต่ก่อนได้รับตำแหน่งกษัตริย์ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ คือทรัพย์ที่จะมีได้เมื่อดำรงตำแหน่ง และจะไม่ติดตามไปเมื่อหมดตำแหน่ง และทรัพย์สินส่วนสาธารณสมบัติของแผ่นดิน อันหมายความว่าทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ ซึ่งใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ เช่นพระราชวังเป็นต้น หากอธิบายเชิงลึกเกี่ยวกับการจัดระเบียบอำนาจการครอบครองทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้น มาจากความเชื่อของฝ่ายคณะราษฎรที่ว่าตำแหน่งกษัตริย์มิจำเป็นต้องเป็นสมบัติของราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่ง ใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ก็จะสามารถบริหารทรัพย์นี้ได้ แต่จะไม่สามารถครอบครองหรือมีสิทธิ์ตัดสินใจเกี่ยวกับทรัพย์ส่วนนี้ได้ เมื่อพ้นจากตำแหน่งกษัตริย์ ดังนั้นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และทรัพย์สินส่วนสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เช่นพระราชวังจำนวนมาก จึงถูกโยกย้ายไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงการคลัง ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล โดยพรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์มาตรา 5 กำหนดชัดเจนให้มีกรรมการที่ปรึกษา โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน และมีคณะผู้สำเร็จราชการอีก 4 คนเป็นกรรมการ แต่ก่อนที่จะประกาศพรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ในปี 2480 ได้เกิดปรากฏการณ์ที่กลุ่มผู้มีอำนาจในรัฐบาลคณะราษฎร แห่ซื้อขายที่ดินพระคลังข้างที่กันจำนวนหนึ่ง โดยผ่อนจ่ายในราคาถูกๆ และไม่ปรากฏการเสียภาษี เชื่อได้ว่าเป็นผลมาจากพรบว่าด้วยการยกเว้นภาษีอากร อันเกี่ยวแก่ทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พ.ศ. 2477 ก่อนหน้านี้ การกระทำดังกล่าวนี้ทำให้รัฐบาลพระยาพหลถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนกรกฎาคม 2480 โดยนายเลียงชัยการ สมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีที่มาจากการเลือกตั้ง ได้ตั้งกระทู้ถามพระยาพหลในสภา ถึงเรื่องการขายที่ดินของพระคลังข้างที่ นายเลียงได้อภิปรายเปิดเผยชื่อผู้ซื้อที่ ซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตในคณะผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีทั้งรัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่2ที่มาจากการแต่งตั้ง โดยผู้อภิปรายระบุว่าผู้ซื้อที่ดินพระคลังข้างที่จำนวนมากได้ซื้อในราคาที่ถูกมาก และเห็นว่าควรจัดตั้งกรรมการที่เป็นคนภายนอกเข้าไปตรวจสอบ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พระยาพหลในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ยอมรับกลางสภาว่าได้มีการซื้อขายดังกล่าวจริง ส่งผลให้ในวันนั้นมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจนค่ำมืด จนพระยาพหลแสดงความจำนงขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยให้เหตุผลว่า เพื่อให้ดำเนินการสอบสวนเรื่องการขายที่ดินของพระคลังข้างที่เป็นไปอย่างโปร่งใส และในวันถัดมาคณะผู้สำเร็จราชการก็ได้ลาออกด้วยทั้งคณะ อย่างไรก็ตาม สภาได้ขอร้องให้พระยาพหลกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยกล่าวว่าทางสภาไม่ได้สงสัยในตัวพระยาพหล และมีสสจำนวนมากกว่า 80 คนไปขอร้อง พระยาพหลจึงยอมกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่ก็ได้ปรับปรุงคณะรัฐมนตรี โดยรัฐมนตรีที่มีชื่อเกี่ยวโยงกับการซื้อที่ดิน ก็ไม่ได้กลับมาร่วมรัฐบาลอีก จนกระทั่งเดือนธันวาคม พ.ศ. 2481 หลวงพิบูลสงครามก็ได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากพระยาพหล โดยการลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในทางกลับกันนายเลียงชัยการ ผู้เปิดประเด็นอภิปรายกรณีซื้อขายที่ดินพระคลังข้างที่ ถูกจดหมายข่มขู่เอาชีวิต และในวันที่ 12 สิงหาคม 2480 ประมาณ 2 สัปดาห์หลังการอภิปราย ในระหว่างพักการประชุมที่สโมสรรัฐสภา กลุ่มผู้แทนราษฎรประเภทที่ 2 ที่ถูกแต่งตั้งโดยรัฐบาล และกลุ่มผู้มีรายชื่อซื้อขายที่ดินพระคลังข้างที่ ก็พากันจับตัวนายเลียง อุ้มไปทั้งเก้าอี้นำไปโยนลงสระน้ำตื้นๆ บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถาน จากวีรกรรมในการอภิปรายในครั้งนี้ทำให้นายเลียงชัยการได้รับฉายาผู้แทนตลอดกาล และถูกหมายหัวโดยนักการเมืองฝ่ายคณะราษฎรอีกหลายครั้ง และกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ควรศึกษาในประวัติศาสตร์การเมือง เหตุการณ์ที่คณะราษฎรกระทำมิบังควรต่อทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ ในช่วงเวลาที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ทรงประทับอยู่ในแผ่นดินนั้น ได้ปลุกเร้าให้นักประวัติศาสตร์หลายคนตั้งสมมติฐาน เกี่ยวกับการสูญหายของทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะทรัพย์สินชิ้นสำคัญ อย่างฉลองพระองค์ครุยปักทองแล่งบนพระต้นรูปของรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ซึ่งเคยประดิษฐานอยู่ในปราสาทพระเทพบิดร ในบริเวณพระบรมมหาราชวังมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มีหลักฐานเชิงเอกสาร อันเกี่ยวข้องกับฉลองพระองค์ครุย ปรากฏต่อสาธารณะ เช่น เอกสารคำอธิบายราชภัณฑ์ในราชพิพิธภัณฑ์ พ.ศ.
2484 ซึ่งระบุถึงฉลองพระองค์ครุยที่จัดแสดงในราชพิพิธภัณฑ์ณศาลาสหไทยสมาคม โดยมีการระบุในเอกสารถึงกรรมการผู้รับผิดชอบในการจัดการราชพิพิธภัณฑ์อันมีรายนามกรรมการ4ท่านได้แก่ พระยาชาติเดชอุดม พระยาอนุมานราชธน นายแนบพหลโยธิน และหลวงดำริอิสรานุวัตร อย่างไรก็ตามราชพิพิธภัณฑ์ที่จัดขึ้นในพระบรมมหาราชวังเพื่อจัดแสดงเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ณเวลานั้น ถูกจัดแสดงได้เพียงปีครึ่งก็ได้ปิดตัวลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ปัจจุบันพระต้นรูปของรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3ยังคงประดิษฐานอยู่ณปราสาทพระเทพบิดรโดยปราศจากพระองค์ครุย และไม่ปรากฏหลักฐานการค้นพบฉลองพระองค์ครุยที่หายไป เหลือเพียงหลักฐานเป็นภาพถ่าย สมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เท่านั้น ในช่วงเวลาที่ประเทศว่างเว้นจากการมีพระมหากษัตริย์ทรงประทับอยู่ รัฐบาลคณะราษฎรก็ได้แต่งตั้งพวกพ้องเข้าไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และคณะกรรมการจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทำให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จที่จะโยกย้ายเทขายทรัพย์สินที่ดินในพระคลังข้างที่ รวมไปถึงการใช้พื้นที่ส่วนพระราชฐานต่างๆได้ตามใจชอบ เช่นในปี 2481 นายร้อยเอกขุนนิรันดรชัย หนึ่งในสมาชิกคณะราษฎรที่ร่วมก่อการเปลี่ยนแปลง 2475 ซึ่งเป็นที่ไว้วางใจของหลวงพิบูลสงครามได้ถูกเลื่อนตำแหน่งเป็นราชเลขานุการในพระองค์และยังได้รับพระราชทานสัญญาบัตรยศทหารเป็นนายพันตรี รวมทั้งเป็นกรรมการที่ปรึกษาจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ทำให้พระราชวังและพื้นที่เขตพระราชฐานหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระคลังข้างที่ได้ถูกแปรรูปไปเป็นพื้นที่สาธารณะเช่นวังปารุสกวัน ซึ่งถูกยึดเอาไว้ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 หลังเหตุการณ์สงครามกลางเมือง 2476 ได้กลายเป็นทำเนียบชั่วคราว อีกทั้งกลายเป็นบ้านหลังเดียวที่พระยาพหลหนึ่งในผู้นำคณะราษฎรอยู่อาศัยเป็นการส่วนตัวนับแต่นั้นมา แม้จะพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็ตาม วังสวนกุหลาบถูกใช้เป็นทำเนียบรัฐบาลชั่วคราวในสมัยที่หลวงพิบูลสงครามขึ้นเป็นนายกแทนพระยาพหล ก่อนที่รัฐบาลจะซื้อบ้านนรสิงห์จากเจ้าพระยารามราคบเพื่อใช้เป็นทำเนียบรัฐบาลริมคลองผดุงกรุงเกษม วังสวนดุสิตจากเดิมที่รัชกาลที่ 5 ทรงนำที่ดินบริเวณนี้ไปจัดสร้างเป็นพระราชวังเพื่อพัฒนากิจการสวนพฤกษชาติ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 ทรงพัฒนาให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้าชมได้ แต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 รัฐบาลได้ดัดแปลงบริเวณสวนอัมพรสถานและสนามเสือป่าเป็นสวนสาธารณะ และโดยเฉพาะพื้นที่สวนวังสวนดุสิตถูกเปลี่ยนให้เป็นสวนสัตว์เปิดโดยไม่ต้องมีค่าเช่า โดยมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่ 8 เป็นผู้ประทานให้ ส่วนวังพญาไทอันเป็นที่ตั้งของเมืองดุสิตธานีในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 แม้ว่าในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 จะทรงเปลี่ยนเป็นโรงแรมพญาไทเพื่อรับแขกบ้านแขกเมือง และเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรก แต่คณะราษฎรก็นำไปทำเป็นโรงพยาบาลทหารในเวลาต่อมา วังถนนพระอาทิตย์ อันเป็นวังที่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ หลังจากที่กรมพระสวัสดิวัฒนวิศิษฏ์ทรงลี้ภัยไปแล้ว ทางรัฐบาลก็เชิญคุณหญิงลิ้นจี่สุริยานุวัตรเข้ามาพำนักชั่วคราว และหลายปีต่อมา วังแห่งนี้ก็กลายเป็นทำเนียบท่าช้าง ให้นายปรีดีอยู่อาศัย ส่วนวังวินเซอร์และวังสระปทุม ก็ประสบชะตากรรมที่น่าหดหู่ไม่ต่างกัน เพราะเดิมทีวังทั้งสองแห่งนี้ก็เปรียบเหมือนแม่และลูก ที่ตั้งอยู่ใจกลางสวนกว้างใกล้ๆกัน โดยวังวินเซอร์ที่มีลักษณะคล้ายพระราชวังในประเทศอังกฤษนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างไว้พระราชทานแก่เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งสยามประเทศ ส่วนวังสระปทุมนั้น ทรงสร้างไว้เพื่อให้สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 ผู้เป็นพระราชชนนีของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตประทับ แต่ทว่าเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตได้เสด็จทิวงคตกระทันหัน วังวินเซอร์จึงว่างลง และเมื่อรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาโรงเรียนเพื่อการเกษตร บนพื้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน พระองค์จึงพระราชทานวังวินเซอร์เป็นอาคารเรียนหลัก ก่อนจะทรงเปลี่ยนเป็นหอพักนักศึกษาในเวลาต่อมา เมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมกับพระราชทานที่ดินบริเวณรอบๆจำนวนกว่า 1,000 ไร่ วังวินเซอร์จึงมีอีกฉายาว่าหอวัง แต่สำหรับสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 ด้วยความอาลัยที่ต้องสูญเสียเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตไป วังวินเซอร์ก็เปรียบเสมือนเป็นอนุสรณ์ลูกชาย เมื่อมองไปไกลๆ ได้เห็นยอดหลังคาวังก็ทำให้หายคิดถึงได้บ้าง อย่างไรก็ตาม เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 หลวงสุพัชราไสยหนึ่งในคณะราษฎร ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพละศึกษากำลังมีแผนปฏิรูปที่ดินใหม่ และพิจารณาว่า ที่ดินบริเวณวังวินเซอร์และวังสระปทุม เหมาะกับการพัฒนาเป็นกรีฑาสถานแห่งชาติ เพราะขณะนั้นบริเวณรอบของวังทั้งสองเป็นทุ่งนาว่างเปล่า เพียงแต่ว่าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 ยังประทับอยู่ที่วังสระปทุม ฝ่ายคณะราษฎรจึงได้ทำสัญญาเช่าที่ดินตำบลวังใหม่จากมหาวิทยาลัย และทุบพระราชวังวินเซอร์ทิ้ง รวมถึงหอพักนิสิตและบ้านพักผู้บริหารมหาวิทยาลัยโดยรอบจนหมดสิ้น แล้วจึงสร้างสนามกีฬาในชื่อสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถาน เมื่อรัฐยืนยันจะทำเช่นนั้น สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 ทรงทำได้เพียงประทับอยู่ที่เฉลียงวังสระปทุม ฟังเสียงคนทุบวังลูกอยู่ทุกวัน ด้วยหัวอกคนเป็นแม่ พระองค์ถึงกับทรงตรัสกับนางข้าหลวงผู้ใกล้ชิดว่า ได้ยินเสียงเขาทุบวังลูกฉันทีไรมันเหมือนกับกำลังทุบใจฉันอย่างนั้น น้ำเสียงของพระองค์สั่นน้ำพระเนตรคลอด้วยความอัดอั้นตันใจ เล่ากันว่าถ้าไม่จำเป็นพระองค์จะไม่เสด็จผ่านไปทางที่ดินผืนนั้นเลย ส่วนกรณีวังสุโขทัยซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 7 ถูกรัฐบาลคณะราษฎรฟ้องร้องและยึดไปขายทอดตลาดทันทีโดยตีมูลค่าราว3 ล้านบาทแต่ไม่มีใครกล้าซื้อ วังสุโขทัยจึงถูกนำไปใช้เป็นกระทรวงสาธารณสุขอยู่ช่วงหนึ่ง ส่วนวังจันทร์เกษมบนถนนราชดำเนิน อันเป็นพระราชวังในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ถูกคณะราษฎรยึดและเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทหารร1,200ภายใต้การดูแลของกระทรวงกลาโหม และเปลี่ยนเป็นโรงเรียนการเรือในเวลาต่อมา ภายหลังผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่ 8 ได้ลงนามพระราชทาน ให้รัฐบาลคณะราษฎรเอาไปใช้เป็นที่ทำการกระทรวงธรรมการ ส่วนพื้นที่วังหน้าซึ่งเป็นพื้นที่ของพระคลังข้างที่เดิม มีบางส่วนที่รัชกาลที่ 5 มิได้ทรงทำเป็น The Royal Museum โดยทรงใช้พื้นที่บางส่วนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเอาไว้ใช้เป็นพื้นที่ทางการทหาร เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ทางรัฐบาลพระยาพหลได้มอบพื้นที่นี้ให้กระทรวงกลาโหมดูแล กลายเป็นพื้นที่ค่ายทหารของร1,400ท่าพระจันทร์ ขณะเดียวกันในปี 2477 รัฐบาลคณะราษฎรได้จัดตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกที่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ แทนที่โรงเรียนกฎหมายอันเป็นโรงเรียนหลวงเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ 5 และถูกคณะราษฎรยุบไป แต่หลังจากนั้นไม่นานนายปรีดีได้ซื้อที่ดินทหารบริเวณวังหน้าส่วนที่ติดถนนพระจันทร์เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วย้ายศูนย์ธรรมศาสตร์มาไว้ที่ท่าพระจันทร์ ส่วนอาคารหลังเดิมริมสะพานผ่านฟ้าลีลาศคณะราษฎรได้เปลี่ยนเป็นอาคารสำนักงานโฆษณาการ แต่ภายหลังก็ถูกทุบทิ้งทำที่จอดรถกองสลาก ส่วนพระราชวังไกลกังวลนั้นถูกสร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 7 ในปี 2468 ครั้งยังอยู่ในการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในพระคลังข้างที่ เพื่อพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ซึ่งเป็นการใช้พระราชอำนาจก่อนที่จะสละราชสมบัติในปี 2478 อย่างแน่นอน แต่พอเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 จนมาถึงการฟ้องร้องรัชกาลที่ 7 ที่รัฐบาลกล่าวหาว่าพระองค์ทรงใช้เงินพระคลังข้างที่ไปรักษาพระเนตรในปี 2478 จึงมีการบังคับใช้กฎหมายยึดพระราชวังไกลกังวลแห่งนี้เช่นกัน ทั้งที่เป็นสมบัติส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เพราะคณะราษฎรบังคับใช้พรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2479 โดยให้โทษย้อนหลัง จึงส่งผลกระทบกับธุรกรรมทางการเงินที่มีมาในอดีตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เนื่องจากพระราชวังไกลกังวลถูกสร้างด้วยเงินพระคลังข้างที่ คณะราษฎรจึงตั้งกรรมการตีความเรื่องทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งสิงหาคม 2479 คณะรัฐบาลได้เห็นชอบว่าวังไกลกังวลเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน จึงต้องตกมาอยู่ในความดูแลของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ภายใต้รัฐบาลคณะราษฎรในเวลาต่อมา ท่ามกลางความปวดร้าวอย่างแสนสาหัส สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเคยพระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับการยึดวังและทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ในครั้งนั้นว่า เมื่อทรงสละราชสมบัติทรัพย์สินส่วนพระองค์เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก็พลอยถูกเขายึดไปด้วยหมด ทั้งที่พระองค์ท่านก็ได้ระบุไว้ชัดว่าสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ทั้งปวงก่อนที่จะได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ ไม่ต้องอะไรหรอกแม้แต่เครื่องยศหีบทองอันหนึ่งที่พระมงกุฎพระราชทานให้ฉันวันแต่งงานก็เก็บเอาไป จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้คืน ข้าวของที่เป็นส่วนของฉันเองแท้ๆในช่วงเวลาที่รัชกาลที่ 8 ยังไม่เสด็จนิวัตสยามประเทศ รัฐบาลภายใต้การนำของคณะราษฎร ได้กระทำการเปลี่ยนแปลงที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินอย่างที่สุด ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ถูกแปรรูปไปอยู่ในมือรัฐบาลและเอกชนโดยผู้มั่งมีและผู้มีอิทธิพล ผู้สำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจเบิกจ่ายทรัพย์สินแทนพระเจ้าแผ่นดิน อีกทั้งสถานะของพระมหากษัตริย์ ถูกนิยามให้กลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ยึดโยงต่อราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่ง และกำลังจะกลายเป็นตำแหน่งที่สามารถปรับเปลี่ยนผู้ได้รับอำนาจได้ เฉกเช่นตำแหน่งทางการเมืองทั่วไป และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคมืดเท่านั้น